อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับมิไลเกมมิ่งกับเกม Iruna Online เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับอีเวนต์ใหม่ อีเวนต์มันมันไอ้นี่น่าจะเป็นรอบสองมั้งครับอีเวนต์แบบนี้ จัดเพียงสามวันเท่านั้น อีเวนต์นี้ไม่ใช่อีเวนต์ที่คุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ เป็นอีเวนต์ของไอ้นี่เลยรับกดรับได้มั้ง หรืออ๋อรอสามวันหมดมันจะให้ของมานี่ มันมีสองอย่างดอกวัชระเป็นดาบครับจากมังจากบอสมังกรไฟอ่ะจากบอสเต่าไฟอ่ะหนึ่งชิ้น มันเป็นดาบไฟอ่ะ ในตัวขับไล่สิ่งอัปมงคลสิบชิ้น แล้วอันที่สองก็คือดอกมากองจาจากมากองจาหนึ่งชิ้น อันนี้ผมคงจะทำไม่ไหวมั้งครับ คงต้องขอบาย สำหรับนี้แต่อันแรกผมจะไป drop ครับ ไหนวะไหนวะไหนวะ อ่า นี่ครับอันแรกผมจะไป drop ให้ได้ ชัวร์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 เลยครับ อ่ะงั้นเราเข้าเกมกันเลย ไปเซิร์ฟคนน้อยๆแล้วกันนะครับ ขี้เกียจคนเยอะ เซิร์ฟมาเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟสองสามดีวะ เซิร์ฟสองก็ได้มั้ง คนน้อยดีครับ คนเยอะวุ่นวาย ลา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  เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ ผมขอตัดภาพไปตรงถึงห้องบอสเลยกันนะครับ อ่าครับผมก็ได้มาซื้อไอ้นี่ละวาร์ปที่จะไป เราก็ซื้อ วาร์ปไอ้นี่ไปเลยหมู่บ้านชนเผ่าจันทร์ กดไปเลยครับ อ่า ทุกคนน่าจะรู้แหละครับบอสเต่าไฟอ่ะ ตัดภาพไปเลยเดี๋ยวคลิปผมจะยาวเกินครับโหลดช้า เดี๋ยวไปเจอกันหน้าห้องบอสนะครับ อ่าครับเราก็ได้มาถึงห้องบอสแล้วนี่ครับเดินเข้าไปเลย ไปบวกกับมันเลยครับลืมดูดวงมาด้วยว่า ดวง drop ของกี่ดาว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใช้ไอ้นี่แล้วกัน ผมยัดหิน drop มา อู้ รอโดดรอบเดียวเลยครับ เอาไป จึก ตายบอกไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายอ่ะไม่ตายอ่ะ โดดไปอีกรอบจึก ไม่ตายอ่ะ น่าจะได้ยากอยู่ครับ ตัวนี้นะ อ้าว น่าจะได้ยากอยู่เหมือนกันครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนผมได้เลยก็แล้วกัน อ่าครับ หลังจากผม drop อยู่สามสิบกว่าครั้ง มันก็ยังไม่ตกให้ผมครับ ขนาดผมเปิดหนังสือ เพิ่มค่าประสบเอกเพิ่มค่าประสบการณ์กับไอเพิ่มอัตราการ drop ของแล้วมันก็ยังไม่ตกให้ผม เฮ้ยเซ็ง สงสัยท่านเอสงสัยคงไม่ได้ดูกันครับดาบ เดี๋ยวผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้กันครับ แค่รู้ว่าตัวนี้มัน drop ไอ้ดาบวัชระแล้วกันนะครับ คงไม่ได้ drop ให้ดู สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ใครที่อยากได้ตัวขับไล่สิ่งอัปมงคลก็มา drop ได้ครับ น่าจะง่ายอยู่ รอบที่แล้วมันเป็น drop drop อะไรวะ drop กอเหล็กห้าอัน ได้ตัวขับไล่สิ่งอัปมงคลสิบอันครับ ผมก็มีอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับ เนี่ยว่า เออ นี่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 ตัวขับไล่สิ่งอัปมงคล ผมก็ไม่ดูดวงมาแล้วแม่ง ส่วนอีกอันนึงก็ตีมากองจามเหมือนอันรอบที่แล้วเลยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ชอบใจถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับ อย่าลืมเข้าไปกดถูกใจเพจผมด้วย เดี๋ยวลิงก์ผมจะแปะตามหลังหลังจากลงคลิปไปแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์แปะไว้ใต้คลิป เดี๋ยวกิจกรรมนี่สองร้อยเอ้ยสองพัน sub นะครับ รอได้เลยกิจกรรมสองพัน sub เดี๋ยวผมจะมาจัดเองเลย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ I say goodbye จุ๊บจุ๊บไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามล่ะ บาย